สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยง โคเนื้อที่รักทุกท่าน ผมอ่านข่าวนะที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พระท่านชัยยาพรหมมา ได้พูดถึงในเรื่องของกิจการ ส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อแห่งประเทศไทย ฟังดูแล้วนี่ ก็ ชื่นชมนะว่าท่านก็มีแนวคิด แต่จริงๆในเรื่องตรงนี้น่าสนับสนุนนะครับ ท่านถ้าจะทำองค์การส่งเสริมกิจการโคเนื้อแห่งประเทศไทยเนี่ย ท่านต้องขอเงินตัดแขวนจากนายกรัฐมนตรีพระท่านเศรษฐาทวีสินสัก 2,000 ล้าน <laughs> หรือ 5,000 ล้าน มาเป็นฝ่ายการตลาดในเรื่องของการจัดการเนื้อทั้งระบบภายในประเทศ ทั้งการส่งเสริมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ และรวมทั้งการแปรรูป องค์การส่งเสริมกิจการโคเนื้อนี่แหละครับ จะเป็นหน่วยงานหลักที่จะทำให้คนไทยได้รับรู้ว่าประเทศไทยนั้นมีแหล่งผลิตเนื้อโคพันธุ์ดีนะครับ เกิดขึ้นในประเทศไทย สามารถติดต่อเจรจาการค้าได้นะครับ ร่วมกับสมาพันธ์โคเนื้อไทยนะครับ ซึ่งเกษตรกรทุกคนพร้อม วันนี้เรามีโคเนื้อพันธุ์ดีที่ไม่แพ้ใครในอาเซียนนะครับ ใน CLMV เนี่ยประเทศใน CLMV นะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูเดียพม่าลาวเวียดนามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประเทศไทยเราน่าจะนำหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการเลี้ยง ท่านทำเถอะครับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อรออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโคเนื้อขอให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจ นะครับของประเทศนะครับทำองค์การส่งเสริมกิจการโคเนื้อแห่งประเทศไทยเนี่ย ให้มันเกิดขึ้น เพราะว่ามีเกษตรกรอยู่ประมาณ1ล้าน4แสนครอบครัว มีโคเนื้ออยู่ประมาณเกือบเกือบ9ล้านตัวนะครับ มีมากกว่าโคนมด้วยซ้ำไปนะครับ วันนี้เราสนับสนุนขอให้ท่านดำเนินการอย่างนี้ เรามาสร้างการบริโภคภายในประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องล็อกในเรื่องของเนื้อเถื่อนให้ได้ นะครับ ถ้าเราล็อกเนื้อเถื่อนได้เนี่ยนะครับ ผมว่าวันนี้ตลาดบริโภคภายในประเทศเราผลิตโดยคนไทยเพื่อคนไทยคนไทยบริโภค เศรษฐกิจไม่ไปไหนนะครับ เหลือเราก็ขายต่างประเทศ อันนี้เป็นกุศโลบายนะครับ เราสนับสนุนในเรื่องของกิจการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อแห่งประเทศไทยครับ